ทุกคนเนี่ยนะครับ อยู่กับผมนะครับโอดินนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Oreo นะครับเราจะมากิน Oreo โชว์ทุกคนกันนะครับ นี่ Oreo นี่เตรียมกรรไกรมาเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะครับ เขาไม่ได้จ่ายเรา เดี๋ยวเราแกะกันเลย ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ว้าวแกะมาแล้วครับเหลืออีกสองซองนะครับมันมีสามซอง โอ้ตัด โอ้ เอาไม่ออก นี่ครับ เดี๋ยวจะมากินกันเลยนะครับ นี่ Oreo เอาครับ เยอะมากเลยครับ ไปกินนะครับ อร่อยมากๆนะครับ โอเคนะครับผมกินแค่นี้ก็พอนะครับ ก็นะครับ ก็ใครอยากไปกินก็ซื้อที่เซเว่นได้นะครับราคา ซองละ5 บาทนะครับหนึ่งซองมี หนึ่งซองมี3ชิ้นนะครับ ก็ซองละ5 บาท ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย